เป็นอานุภาพแห่งพระของขวัญ หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านเคยสั่งไว้ว่า องค์เดียวก็พอแล้ว <coughs> มีองค์เดียวก็พอแล้ว พอมีหนึ่งองค์ก็ได้ก็มีสมบัติพันล้าน ท่านว่าอย่างนั้น เรื่องพระนี่ท่านถือว่า ให้ไปรับเฉพาะตัว คนละหนึ่งองค์จะรับไปเผื่อกันก็ไม่ได้ ถึงหายไป ท่านก็บอกว่าให้ไปอธิษฐานเอา อธิษฐานเอาตั้งอธิษฐานเอาเดี๋ยวก็กลับมาเองท่านว่าอย่างนี้ มีโยมคนหนึ่งเขาไปหาหลวงพ่อไปขอรับ พระ ของขวัญ หลวงพ่อก็ถามว่าอ้าวท่านจำได้นะว่าเคยให้ไปแล้ว ท่านก็ให้ไปแล้วไงมันหายครับหลวงพ่อ ผมอยากได้อีกสักองค์หลวงพ่อก็บอกไม่ได้หรอก ต้องมาอธิษฐานเอาเดี๋ยวก็กลับมาเอง ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีเลยเดี๋ยวหลวงพ่อเดี๋ยวท่านก็กลับมาเอง ที่นี่ให้เฉพาะองค์เดียวองค์เดียว ใครจะทำบุญเท่าไหร่ก็องค์เดียว30 บาทก็ได้องค์เดียว100 บาทก็ได้องค์เดียว 1,000 บาทก็ได้องค์เดียว ถ้าหายแล้วก็ไปอธิษฐานเอา เราจะมารับไปฝากกันก็ไม่ได้ด้วย อย่างเราจะมารับสัก3 องค์ 5 องค์ไปฝากเพื่อนเขาฝากมารับไม่ได้ให้เขามารับเอง นี่คือหลวงพ่อพูดอย่างนี้